ลงคำแรกเลยครับพี่น้อง ป่นเห็ดฟางนะครับพี่น้องโอ้ยนะครับ อืม นี่ เปิดใส่แน่เลยครับพี่น้อง มาละ อืมอ่อนดี อืม อ่อนแห้ง อืมครับ สวัสดีสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับมื้อนี้มาอยู่กับช่างอ้อนอีกคือเก่ามาครับพี่น้องมื้อนี้มาเจอกันข้าวแรกนะครับเนาะผมได้แนวกินแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าเลยได้ครับนะครับนี่นะครับตัวนี้เป็น เห็ดฟางนะครับป่นเห็ดฟางผมสิพามาตำเห็ดเฟืองนะครับมื้อนี้มามาครับมาเริ่มลงมือกันเลยครับ หอมแดงกระเทียมใส่ลงไปเลยครับ บาดนี้เฮาก็เอาเห็ดลงนะครับพี่น้องเบิ่งในเห็ด เห็ดหอมหอมครับพี่น้อง อ่ะรีดลงเลยครับ นี่นะครับตำบัดนี้ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเริ่มปรุงนะครับบัดนี้วิธีการปรุงนะครับใส่ ตัวนี้เป็นน้ำปลาร้าครับ ใส่น้ำปลาร้าลงไปครับ ผงนัวครับใส่ลงไป แล้วก็เป็นนี่ครับพี่น้องบักกอกนะครับบักกอกสุก นี่ใส่ส้มบักกอกครับมานี่ นี่ สองหน่วยพ่อครับครับ ยั่วให้เข้ากันครับ หอมบักกอกแล้วครับพี่น้องนะครับเริ่มหอมบักกอกแล้วได้นี่ อืมเป็นตาแสบขึ้นอย่างนี้ครับ ลองซิมเบิ่งบัดนี้ครับพี่น้อง อืมพอดีแล้วครับแซ่บ เดี๋ยวใส่ผักเลยครับบัดนี้ ใส่ผักลงไปครับ นี่นะครับ หอมบักกอกขนาดครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องก็สิได้ประมาณนี้นะครับสำหรับเมนูป่นเห็ดใส่บักกอกหอมๆแซ่บๆเลยครับ แล้วเราก็เทลงถาดครับพี่น้องนี่นะครับอืมนะครับป่นเห็ดฟางใส่บักกอกพี่น้องเอ้ยนะครับเป็นตาแซ่บขนาดเลยเด้นี่ มาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องบาดนี้มาแซ่บๆน้ำกันโอ้ยผมสิเอาว่างไว้นี่แล้วครับนี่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 มาเบิ่งบาดนี้ครับ มาแซ่บๆน้ำกันเด้อบาดนี้ครับพี่น้องนะครับผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำผมได้เป็นเมนูป่นเห็ดพี่น้องเอ้ยนะครับเป็นตาแซ่บคือหยังเนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งขออนุญาตลงคำแรกเลยครับพี่น้อง ป่นเห็ดฟางนะครับพี่น้องโอ้ยนะครับ อืมหอมหอมแห้งนะครับเห็ดฟาง ป่นเห็ดฟางใส่บักกอกนะครับ นี่นะครับ อืมครับ กัดผักแล้ว บักเขือ อืมเขืออ่อนนี่ขนาด แซ่บครับพี่น้อง อืม ได้มังมาละมานำส่วนเท่านั้นครับพี่น้อง อืมขมอร่อย อืม มีหน่อไม้พร้อมครับพี่น้อง แบบหวานหวาน แซ่บครับพี่น้องเมนูแบบ เมนูอาหาร อีสานบ้านๆเฮานะครับ เพิ่งเลิกงานมากนะครับมื้อนี้ ผมเพิ่งเลิกงานมากอะ มาทำกัน ย่างเองนะครับย่างแล้วก็ ตำเลยนะครับโอ้แซ่บ บ่ได้กินโดน ตำใส่บักกอกหอมๆครับพี่น้อง อืม ถั่วพูครับ ถั่วพูก็ได้มานำ แล้วก็มีอันนี้ครับ ผักสะระแหน่ ผักสะระแหน่นี่ก็แซ่บ นี่ครับพี่น้อง <coughs> ไข่ ส่วนผมนี่ใส่เนาะบัดนี้ หืมบ่เป็นหยัง เอาอันนี้ <laughs> นี่ เปิดใส่แน่เลยครับพี่น้อง อืม ครับ อืมว่าเนี้ย บะเขือนี่ก็ได้ อืมข้าวอันนี้เดียว ตัวนี้เป็นผักแพรวครับอืมผักแพรว ผักแพรวนี่ก็หอม อืมผักแพรวหอมหอม ยุบใส่ ในยุบยุบใส่นั่นเลยครับ อืมสุดยอดพูดนะในบักกอกในบักไง มาละ อ่อนดี อ่อนแห้ง ครับ ผู้น่าพักได้มากหลาย ต้นหอมก็มีพี่น้อง ต้นหอมก็มี ได้มาหลายอย่างแน่ผัก กินป่น กินป่นกินเจียวกินลาบ มันต้องผักหลายๆแน่เลยครับพี่น้องแซ่บมากอืม อืม แซ่บสุดยอด อืม ผักลวกก็มี ผักกาดดอกลวกเอาหวาน อืม แซ่บ อืม อีกจะคำพี่น้อง จะคำก่อน อืม อืม สูตรเลี่ยมือ แซ่บค่ะครับพี่น้องนะครับสำหรับเมนูตำป่นเห็ดนะครับ มาเบิ่งมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับโอ้ยนะครับ ตำป่นเห็ดเด้อนะครับพี่น้องผมเอามาฝากพี่ฝากน้อง ยามมื้อแลงยามมื้อแลงนะครับเอามาฝากพี่ฝากน้องยามมื้อแลงผู้ใดบ่ทันได้เมนูนะเด้อครับพี่น้องนะครับแนะนำเลยครับสำหรับเมนูนี้อู้แซ่บแห้งกินกับผักหลายๆนะครับเนาะกะซ้ำนี่นะครับเนาะพี่น้องนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ